เป็นอันดับ 4 ของโลก
มันคือสาวขายหมูเนี่ย
ตั้งหน้าตั้งตารอชมไปด้วยกันในวันนี้ครับ
<laughs> สาวขายหมูมึงเลยบ่ได้จีบบ่ได้จีบคือสาวขายหมูมึงเลยเด้อ ว่ากูจะตบปากมึงซะดอกบ่ได้จีบสาวขายหมู อยู่อันบึงกาฬเนี่ยตอนไปเฮ็ดงาน แล้วทำใจกันสกายทำทาเปียกเราเนาะ เดี๋ยวก่อนมาคุย <coughs> ผู้สาว มึงจำภาพดาวเทียมอะไรได้ผู้สาว ผู้สาวอันเอียงกับอันเขียวๆนะ ฮะ สังขยาบ่ แซ่บบ่ แซ่บเยอะว่าซั่น ใส่แบบมาเบิ่งดูว่าซั่นเจ้าคือเห็นงามแท้
สายน้ำไม่เคยหลับในเวียดนามเหนือ
ข้อยได้จับเบิ่งอยู่ดิ ในมือข้อยจิ้มเบิ่ง สังขยาอันบ่ โอ
ใน้ขณะที่ประชากรเวียดนามทะลุหลัก 90 ล้านคน
โอ้แซ่บเด้อเราว่า ใส่
และแซงขึ้นเป็นอันดับ
ถ่ายรูปให้ข้อยเบิ่งดูส่งเข้ามาร้านค้าในอดิเทพธานีดา
3 ของจำนวนประชากรในอาเซียน
แล้วข้อยสิพาออกเวียดนาม
แม้ชนเผ่าเชื้อสายกิ่งเป็นพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศ
บ่ได้ อย่าปาก
แต่ชนกลุ่มน้อยที่มีทั้งหมด 53 ชนเผ่า ก็เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ทั้งความช่ำชองภาคแรงงานด้านการเกษตร
เฮียนเราอยู่ไส
สีสันความหลากหลายวัฒนธรรม
ผู้สาว เฮียนเจ้าอยู่ไส
ที่ทำให้ขุนเขาทางภาคเหนือมีเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนทั่วโลก
เจ้าจะตัวข้อยเด้ เจ้าบ่ได้ออกเวียดนามนี้
อยากมาเยี่ยมเยือนวัฒนธรรมความเข้มแข็งของกลุ่มชาติพันธุ์ไทย และการมีภาษาพูดและเขียนเป็นของตัวเอง
เจ้าบ่ได้ออกเวียดนามเด้ เจ้าอย่ามั่วเด้อ เอาแต่สังขยาเจ้าก็ได้ เจ้าจะตัวซ้อข่อยเด้ ซ้อข่อยนักเลงเติบเด้ซ้อ จัดการ ซ้อข่อยใหญ่เด้อยู่สกลนคร
คนไทยดำในเดียนเบียนฟูยังคงรวมกลุ่มกันเป็นหมู่บ้าน
เจ้าจะมั่วนะ
บนเสาค้ำยันที่มีใต้ถุนสูง
ซ้อสหจักรยานเด้
จัดแบ่งสัดส่วนของห้องด้านบนเป็นโถงสำหรับสมาชิกครอบครัวหลากหลายวัย รวมถึงพื้นที่สถิตของวิญญาณปู่ย่าตาทวด
มีหม่องเจ้าขายอันมาซ้อว่า ข่อยคันจับ <laughs> วิ ไปยังไงวะ ไอ้เรียว่าจะไปเลย ผู้สาวขายนั่นแหม ขายของหวานแหม
ในทุกปี จะมีงานบุญงานมงคลที่พวกเขาจะเปลี่ยนพื้นที่อาศัยเป็นพื้นที่สังสรรค์จัดเลี้ยงในบรรยากาศเป็นกันเอง
โอ้ อยู่ตำบลวังย่าง อยู่ตำบลวังย่างกันว่าบอกปอนบอกเด้อ
ดังครอบครัวใหญ่ และไม่ลืมที่จะเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษด้วยเช่นกัน
แม่ ไปทางไหนเนาะวังย่างกู ตำบลวังย่างกันวะ โอ้ ทางเจ้ามาล่ะลูกพี่ ไอเอาจังซี่ เจ้าเห็นนั่น ต้นไม้ผ้ารวยวะ
หอมแก้มหอมแก้ม
เจ้ารู้จักยายมี่ปะ ยายมี่ยายมี่ยายมี่ล่ะขาประจำเรา ผู้ใดยายมี่ลาเจกสักเอออีลูกเอียนนี่
การสื่อสารด้วยภาษาทางการของเวียดนามทำให้ชนกลุ่มน้อยได้รับการศึกษาตามแบบของพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศ การซึมซับวัฒนธรรมจึงค่อยๆเข้ามาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่
ไอ้เสียเลือดเราแล้วบอกก่อนกูด้วย ถึงตากูแล้ววะ
แต่สิ่งที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นตามหมู่บ้านชนบทคือ การแต่งกายในชุดชนเผ่าของผู้เฒ่าผู้แก่ หรือกระทั่งหญิงสาวบางคนก็ยังใส่ชุดที่แม่ตัดเย็บให้
เดี๋ยวก่อน
คำเรียกว่าไทยดำมาจากการแต่งกายด้วยชุดชนเผ่าสีเข้มที่พวกเขาถักทอขึ้นมาใช้เอง
อยู่บางนี้ยายมี่ว่าพารวย เฮียนยาย หยังก็สู้ยายมี่อยู่นี่แล้ว
ย้อมสีผ้าโดยใช้วัสดุธรรมชาติ
เลยไปอยู่
ปักลวดลายด้วยความประณีตบรรจง
เลาะนี่แหละว่าซั่น
ข่านเปียวหรือผ้าโพกศีรษะ
เจ้าลูกทหารบ่
เป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงสถานภาพทาง้สังคม
โอ
ชายที่หมายปองหญิงสาวไว้
ลูกทหาร
หากมอบผ้าคันเปียว
ป๋าแว่นบอกลูกทหาร
สวยๆให้เธอสักผืนหนึ่งก็เป็นแรกเจอ
โอ้ลูกทหาร
ที่อาจลงเอยด้วยการแต่งงานกันเข้าสักวันหนึ่ง
หนาวลงก่อน โอ้หนาวกันมาลูกทหาร <laughs> ลูกทหารนี่หลี เห็นแล้วเห็นแล้วมันเข้าไปเล่นแล้ว ข่อยจำเสียงรถเจ้าได้ดีแล้วพ่อใหญ่อันนี้ว่าซั่น พ่อข่อยคิวเจ้าอยู่ที่กี้ว่าซั่นมันมาจีบสาวว่าซั่น ลัดตีมันหน้าสู้ว่าซั่นเขาเจ้าเลยว่าโอ้อย่าตีเราเถอะว่าซั่น ก่อนที่เราสิมาเราบอกหลวงปู่พระธาตุโพนทองก่อนอยู่ นี่หลวงปู่พระธาตุโพนทองปักไว้ปั๊บนั่นน่ะ บ่ได้ มองนี่ซอ โอ้ยอนาคตเด้อเมียแม่ค้า เออแต่เราบอกไปเราบอก บ่มีผู้ใดกล้ามาจีบลูกทหาร มีบักหนึ่งมาจีบเรา บ่ปล่อยลูกไว้ง่ายเด้อว่าซั่นเออ มึงอยู่ห้องเดียวกันกับกูอีหลีบ่อีหลีเด้อมันว่า มึงจำพินโยได้แม่นบ่พินโยคอนโสภาได้แม่นบ่ โอ้ไล่จีบมันตะกี้โอ้ แม่นแม่นแม่นคันพินโยคอนโสภายืนยัน เดี๋ยวมึงได้ออกเวียดนามเอาเฉพาะสังขยาเด้อ ตัวนี้ เออ ไม่อย่างแน่พรสิออกได้ อย่างเดียวเด้อ บ่ได้คนผู้นี้ จะได้บันทึกไว้ เรียบร้อย นั่นล่ะประวัติ ผมนอกกะลาลงมาปั๊บนั่นล่ะ โอ้ประวัติซัว ประวัติสัวประวัติเสียโอเค ประวัติสัวประวัติเสีย โอเค เดี๋ยววันจะไปถ่ายถ้ำเด้อ ถ่ายถ้ำบ่หลายดอกถ่ายถ้ำอยู่เฮียน เดี๋ยวจะไปบันทึกบ้านแล้วก็ นี่อยู่ในช่องเก้าอยู่นี่ นี่ขายของหวานอยู่นี่ก็ได้ อยู่ซื่อ ไปเลยจำมานะ ขายของหวานอยู่นี่ใกล้ๆกันนี่ พอมีว่าวะ คุยว่าอะไรมือใดน่ะ บ่แล้วเข้าไปเมื่อนั้น มันละดึงไปบ่แล้วพรมันแล้วดึงมันนั่งสมาธิคือกันนะสมมุตินี่ ตั้งแต่อาจารย์โพ่บอกนะสู้กันได้นะโอ้ เรียนมาจาก ขอเลือกใครเนี่ยก่อนนะโอลิเวอร์ครับผม ขนมหวาน ขนมหวาน แซ่บอยู่ดอก ดูแล้วกูดูเส้นตรงก่อน อยู่ใช่ 1105 โอ้เชื่อเจ้าเลยว่า ลูกเพ่1105เสื้อเจ้า เอาไปเลย เดี๋ยวกันส่งหาหมู1105เอาไม่ได้ แต่งไม่ได้ มั่วแล้วคนใส่หลายล่ะ สมมุติข่อยกักบริเวณไว้แม่นล่ะสมมุติเจ้าบ่เสีย คนก็ไปบ่ได้เด้อ ตั้งแต่โตหนังสือจปร.มื้อเช้านี่ก็ยังพอแห้งแล้ว พอยังโคฟีนั่นบักใดอีกว่าซั่น บักใดอีก ผมอดิศักดิ์ ธานีเนียมคนที่เขียนหนังสือให้อ่านนั่นแหละ ตัวหนังสือจปร.แล้วก็ให้นายสิบ ประดิษฐ์ตัวหนังสือออกมาใหม่ เป็นของตัวเอง อันนี้พูดเป็นภาษาอีสาน ขออนุญาตขาดเสลดก่อนนะคุณโอลิเวอร์ บักเหยิน มึงหยุดเสืออยู่สิก่อนเหยินเร็วๆ เร็วๆพอจ้ามึงสิขาดเสลดมาหามึง เขามาสักรอห้ามัน ญาติมัน เช็คได้ไง พูนภาพทั้งหลัง ผู้มาเขาทั้งหลัง ครับ เห็นดิ เอานักศึกษามาท่ามายืนบ่แม่นเฮ็ดเป็นรูป พูน พอมันล่อหามัน เสือมัน เสือพญาสนองท่านี่เนี่ย เดี๋ยวถามแย่กันแย่ พ่อข่อยเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราเบิ่งกัน เดี๋ยวเราใส่สูตรมอทอมากัน บ่ได้ ย้อนแยะได้นะ เราล่าไปจิตที่สะอาดบอก แล้วก็นั่งลง เห็นหน้าฟุดอยู่ เห็นแล้ว ลูกคนที่สอง คนที่สองใน ขวาขวา ขวาบ่ตาย ลำดับเท่าใดบอกเราเนี่ย เพราะว่ามึงเป็นคนที่สองลูกเล่า เมียคนแรกวะ เมียคนแรกวะ บ่แม่น เมียคนแรกกันนะ เมียคนแรก ลูกคนที่หนึ่ง ของประเทศบอก ตัวบ่ได้แล้วบอกตัวตาย เมียคนแรก <coughs> ลูกคนที่หนึ่งล่อหาพ่อสัก ไล่กันมาเรื่อยๆเลย ไล่เป็นแผงมา ซุมเฮาก็คือเก่าล่ะกับลูกล่อหามันนั่นล่ะแต่มันมีเมียหลายคน แล้วมันก็แยกย้ายไปปกครองเด้อจำไว้นะคนไทยเด้อ เข้าใจไหมเด้อ นั่นล่ะ เข้าใจไหม แต่ของเจ้ามันเชื่อเจ้า ที่ว่าขนมไทยนะ บ่ อย่ามาบอกมั่วถอยไป เก็บไว้หมดแล้วเข้าไปเบิ่งบ่ได้ อะไร อย่าไปบ้าประวัติศาสตร์นะครับเด้อแนวหมู่นี้เพิ่นตายแบบนี้รอหา อันนี้เว้าถึงหนังสือโตจปลโตจปลนะครับ ที่ผมเอาถ่ายออกไปในไลน์ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ มีค่าใช้จ่ายครับ ครับ ครับผมแต่ว่าถ้าคิดหยังลงไปนั่น พิจารณาเจ้าของจุฑารัตน์เท่าไหร่ กูเอาเข้าเรือนจำ3 ปีทันทีนะ กูบันทึกเสียงไว้เลยนะจุฑารัตน์ต้องจดไว้ด้วย มือนี่ กูมี กูบันทึกไว้อยู่16 นาทีเนี่ย มึงเอาออกมา มึงเอามือออกมาวันนี้ เอาออกมาเลยพ่อมึงนั่นแหละ กูบอกแล้วนี่ไม่เชื่อกู ไอ้มาร์คมันอยากได้แม่วันเกิดวันเดือนปีวันเดือนปีเกิดแม่ ส่งไปไม่ได้ ไอ้มาร์คมันล้มละลายแล้ว มาร์คซักเกอร์เบิร์ก คนไทยไม่มีครับ ทำตำหนิไว้อยู่ หน้าคือหน้าเหมือนก็ทำตำหนิไว้อยู่ภาพดาวเทียมนะ เอาออกมาจุฑารัตน์มึง3 ปีทันทีนะ มึงคิดอะไรลงไปใช่ไหมหัวขี้หัวอะไรที่ด่าลงไปนะ ถ้าอยากดู ก็คือเอาง่ายๆว่า สักอดิ1976@gmail.com แต่มีค่าใช้จ่ายนะ ตัดเรื่องเพลงออกไปนะ วันละ อยู่เฉยๆกูไม่คุยกับมัน มึงเอาเท่าไหร่จุฑารัตน์2 บาทใช่ไหม2 บาทมันบอก เพราะว่ามันไล่สกลมันเอาจริงๆนั่น โอเคขอบใจพวกจุฑารัตน์นิริชัยโอเค